Enough, we're done. You told me think about it, well I did. Now I don't wanna feel a thing anymore. I'm tired of begging for the things that I want. I'm over sleeping like a dog on the floor.
สวัสดีคนเดิมเด็กงานเล่นเหี้ยอะไรครับก็วันนี้เล่นDragonNest เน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 เล่นกาแฟ <coughs> วันนี้ผมมา ลง dungeon นะครับ เวลนี้เอาไว้มาสักพักแล้วนะครับก็มาถ่ายมั่งนะครับ แล้วก็เนต ตอนนี้ผมอยู่กิลสลิป อิม อะไรวะ แอมสลิปดอทนะครับ ก็ ให้โปรโมทกิลให้เขาด้วยนะครับก็ ผมไม่รู้ว่ากิลผม ดังหรือเปล่า แต่ผมมาช่วยกิลเขาครับ กิล ค่อยดูครับ เอาไปตีดัด มอนดีกว่านะครับ ถ้าแน่วิ่งมากระโดดครับ กิ้งบอกแบบเดี๋ยวถุยครับนั่นไมครับครับ โอ้ซ่อมของก่อนแบบ ไอ้โกเอ้ย อ๋อค่าซ่อม อ๋อนี่ซ่อมแล้วอ๋อรอบแรกถ่ายเฟลครับหลุดครับ เน็ตหลุดนะครับ เนี่ยมาแหวงเน็ตด้วยเนี่ย เริ่มเลย เนี่ยนันเจนนี้ครับก็กีเข้ารอบหนึ่งครับแล้วหลุดผมขอปรับเมาส์เร็วหน่อยนะแล้วเอาเน็ตเป็นไปที่เมาส์ช้ามาก
막아보시죠. 날아가 버리세요.
อ๋อ ท่า intro ครับ ถ้าคุณเห็นนะท่า intro ครับ ก็ใช้ได้ intro เอาถ่ายเอาแบบนี้มาทำครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ครับ มี intro กับเขาแล้วเย้ เตะใหญ่มงครับ ตรงนี้ไม่ต้องตีใหญ่ก็ได้ไม่ต้องตีพวกลูกแมงมุมก็ได้ครับ
막아보시죠. 날아가 버리 세요.
แต่ก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากก็ตีเลยครับตามสบายครับ ผมก็ไม่อะไรอยู่แล้วนะครับ เกิดอะไร
막아보시죠.
เกลียดตีครับ วิ่งผ่านเลย เฮ้ยมียุแมงมุมอย่างสนใจมาครับ ถ้าแม่ครับแมงมุมตัวนี้ให้ตายก่อน ต้องตีแรงละ เนี่ย เตะทีเดียวนกตายห่า
막아보시죠. 날아가 버리세요.
อืม ผมไม่ได้ขายตี
바람의 정령이여.
ไพ่ซะลูกแมงมุม อูล็อกครับ เก็บเงินครับ เงามาโดของครับ เนี่ยผมเตะอันนี้ออก ให้เหยียบสู้นะ อ๋อมาทางนี้ เดี๋ยวเจอบอสแล้วครับห้องหน้าครับ บอสเป็นมุมมันน่ากลัวครับ เลเวล19ครับ แต่เอาเวล17เตะครับ เนี่ยครับวอร์มมือครับ
날아가 버리세요. 바람의 정령이여.
5ครับ2อารมณ์นี่เหมือนแพ็คอารมณ์นะแต่มันไม่ใช่อ่ะ เห็นพีใหญ่กี่มันเมื่อกี้ครับ
날아가 버리세요.
นี่ครับ เปิดท่าครับ2อ่ะตีครับ เดี๋ยวเนี้ย ดู เฮ้ยอันนี้อะไรอะนม โอ้หมวก ของ ขายอะไรไม่รู้ครับ เขาเข้ามาห้องบอสครับ บอสในมุมมันน่ากลัวครับ ย่องมาเหมือนพุทธเหมือน ตัวไอยากมาก่อนนะครับ เปิดมา
막아보 시죠.
ไอ
날아가 버리세요.
โอ้ โหแม่ง5คอมโบ ครับ
날아가 버리세요.
แนะนำแบบตัวนี้
막아 보시죠.
โห บอสตัวนี้ละโหดอยู่ครับสำหรับถ้าคนเลเวลเท่าผมนะ
바람의 정령이여.
ตี นี่ขอหมวก5ทั้งตัวเลยครับ ตี
막아보시죠. 바람의 정령이여.
ตีเข้าไปครับ ตีให้ได้ตีให้โอ้โหมันเจ็บจุงเบยนะครับ ตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวผมอดฮะ
막아보시 죠.
เฮ้ย บอสโหดไปเปล่า
바람의 정령이여.
คิวเรียบร้อยครับ ดูครับ เตะไข่ออกมา จบไปครับบอสนะครับ คลาส S เฮ้ยครับ รวม ขอได้กล่องทองครับ ไอห่านครับไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 4ครับไม่รู้จะทำเหี้ยมาเล่นเกมครับ มาเล่นเกมมาเลยเพราะ ทำลายครับล็อกครับ เตะไข่ครับ เตะไข่ครับ ว่างเตะเข้าไปครับ มันเขาทำลายครับเขาให้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครเห็นว่า กลับเมืองครับ เดี๋ยวผมว่าจบคลิปตอนผมเควสเสร็จนะครับ พรุ่งนี้วันหยุดครับแล้ววันอังคารผมสอบครับ นี่คลิปที่50นะครับ
กำลังรออยู่เลย
รออยู่เลย ถุย <laughs> ได้ชุดใหม่ครับ
จงอย่าสูญเสียความกล้าหาญไปซะละ
ชุดเสียงกัน ครับ สำหรับเบอร์18 บวก 3ครับ เป็นชุดที่ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ของขายคนนี้ผมมาขายครับ ผมล็อกครับ เอาไปตีบวกเลยกัน ก็ตีบวกของคลิป ผมจบแล้วกัน
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
หางานเลย งานเหมือนกันนะ นี่ไม่ทัน
ถ้าบอกว่าต้องการจะหาของที่ดีที่สุดแล้วล่ะก็
มานี่ก็ถูกแล้ว
มาที่นี่ละถูกต้องแล้ว
เอาถูกต้องเหรอ ชุดนี้บอก3ให้
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
นี้ เรา สร้างไอเทมครับเอ้ย
เจ้าหาของที่จำเป็นอยู่ละสิ
เฮ้ยน่าสร้างอ่ะ
คราวหน้าถ้าแวะมาอีกล่ะ
ไม่ อัปเกรดไอเทมครับ
ถ้าบอกว่าต้องการจะหาของที่ดีที่สุดแล้วล่ะก็มาที่นี่ละถูกต้องแล้ว
มาที่นี่ก็ถูกต้องแล้ว <laughs> นะบวกครับ4ครับ อันดับ5ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ทำละ โอ้ดีดี เสีย มาเอาชุดนี้บอกคราวนี้บอก3อยู่ครับ ผมมาเอาให้6ให้ดูครับ เงินเหลือไม่ว่าทำอะไรครับ โบ
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
ขึ้นไปไม่ได้ครับ งั้น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเกม DragonNest นะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังด้วยครับขอบคุณครับ
<laughs> 안녕.